ดีวันนี้ผมนั้นมาจากกลุ่มแมดนิกคอมแมดเด็ดไม่รู้พูดทำไมก็ว่าไม่รู้ว่าอันนี้ทำคลิปนานมากที่สุดที่จะทำไปเป็นได้ที่ปิดเกิดเขาใส่ก่อนน้ำมันแล้วนี่ปิดเกิดเขาใส่ก่อนแล้วนี่ให้ก่อนให้ก่อนเขาแล้วแน่หาโก้อ้อปิดเกิดเขาใส่ก่อนน้ำมันแล้วนี่ปิดเกิดเขาใส่ก่อนน้ำมันแล้วนี่โอ้ใส่ก่อนใส่ก่อน